มอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทให้กับเพชรสุขุมวิทบอยบางนานะครับได้เกิดแผลแตกบริเวณโหนกแก้มขวาสองแผลรวมเป็นจำนวนสิบเจ็ดเข็มในการชกกับคมปตักอชิริยะเมื่อวันศุกร์ที่สิบแปดที่ผ่านมารวมเป็นเงิน แปดพันห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ
ครับขอบคุณแอนตาซินนะครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระผู้ชงเป็นอย่างสูงครับชมกันต่อครับมาการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของ ทู โฟร์ ยู นะครับภาคที่สี่ระหว่างเจ้าของตำแหน่งรุ่งกิจบอลลุงโลดกับผู้ท้าชิงทักษิณเล็ก ดี เอ็น muaythai ครับชมกันเลยครับยกที่สาม
อ่ะซ้ายกับซ้ายนะครับ รุ่งกิจแชมเปี้ยนมาโดนซ้ายไปก่อนอ่าทักษิณเล็กพยายามจะไล่แขนไล่ขาเอาในในตีได้ไหมแม่ยังยังไม่ต่อเนื่องอ่ะพยายามจะเลื้อยมามัดมาครับล็อกมาแม่เขาต้มมัดมัดเหนียวกดมาอ่าตีได้ไหมตีได้ไหมครับ
มานี่นะครับดูในกับนอกนะครับน้ำเงินทักษิณเล็กเนี่ยเขาบอกว่าสามยกนี่ท้าทั่วไทยเท่าทั่วโลกว่างั้นเถอะสายล้วนๆนะครับรุ่งกิจนี่เอาซ้ายอีกแล้วผูกไม่ทันขาดคำอีกเตะแล้วนะครับทักษิณเล็กรุ่งกิจเอาขยับเอาล่างมาเหรอเอาแทงไปทักษิณนายแล้วนายแหม่รัดปีกเทเทกระจาดเลย
โอ้โหนี่ครับมาระดับยอดมวยจอมมวยโคจรมาเจอกันครับมามันเป็นการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบของแท้เลยครับอ้าวนี่ครับแดงจอมมวยจอมมวยจากระนองน้ำเงินมาเจ้าของฉายาไซดูไบจอมมวยจากปราจีนบุรีครับ
โอ้โหคู่นี้คู่ขี้สูสีอ้าวนอกของน้ำเงินในแดงลากมาลากมาหักหักหักแม่ใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการอารันแยกมางัดมากลางเวทีครับ
แม่ต้องขอบคุณเชือกด้วยนะทักษิณเล็ก <laughs> เอาเอาเตะไปอีกรุ่งกิจเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับหายใจรดต้นคอไปเอากาดไม่ตกนะอย่าตกนะตกนี่กั้นเอาซ้ายไปอีกซ้ายเจอซ้ายนะครับรุ่งกิจแดงน้ำเงินทักษิณเล็กลิลลี่นะครับโอ้โหลงดันประตูไปทีนึงจัดใหญ่พันขาไปนิดนึงนี่แหละครับคล้ายวันเกิดของบิ๊กบอสนะครับเสียเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์ด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับมาดูครับลูกชายหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชมาจัดคู่มวยในวันฉลองวันเกิดเสียเนาแบบนี้เลยครับสามคู่ผ่านไปนี่มาเสียงปรบมือเกลียวกราวทั้งสามคู่เพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยครับคู่เอกย้ำนะครับป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของ ทู โฟร์ ยู เจ้าของตำแหน่งคือฝ่ายแดงครับเจ้าลุงกิจบ่อลุงโลดน้ำเงินผู้ท้าชิงครับทักษิณเล็กดีเอ็น muaythai ครับภาคที่สี่
โอ้สามยกนี่ไม่ยังมองไม่ออกครับในช่วงท้ายๆปลายยกสาม อ่าคู่นี้นี่ลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายอีกแล้วนะครับแล้วก็มีเข็มขัดให้ได้ลุ้นกันด้วยครับอ้าวแชมเปี้ยนช่องทรูนี่นอกจากเท่แล้วยังยังได้ตังค์ด้วยหมดยกสามครับ
ไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณบริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทบุญส่งโอสถจำกัดบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดนะครับพร้อมด้วยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมโอทีครับโสมโอทีต้องขอบพระคุณครับ
แต่วันนี้ใครพลาดมวยมันวันศุกร์นับ super big fight Happy Birthday เสียเนานี่มาเสียดายแทนอ้าวล็อกไว้ทักษิณล็อกไว้ล็อกไว้ตีได้ไหมขวางมายังยังไม่ยังไม่ยังไม่ตีกรรมการต้องแยกเลยครับ
นี่แหละครับอรัญนุชกลางนี่เราคัดเลยคัดกรรมการให้ห้ามเลยเอา ชนอย่างเดียวรุ่งกิจไม่ชนไม่ได้เดี๋ยวโดนแข้งเอานายล็อกไว้แม่กันลงล่างรัดปีกเลยนะครับรัดปีกแล้วเขย่าเขย่าเขย่าไปเรื่อยนะครับยิ่งเขย่าเขย่ามายิ่งแน่นแน่นแน่นถอดไม่ออกด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ครับคู่เอกของดีครับคู่เอกของดีครับมาแชมเปี้ยนลุงเกตเสียบเข้าไปทักษิณเล็กก็เสียบผู้ท้าชิงโอ้โหนี่ครับเข็มขัดเส้นสำคัญนะครับ ผู้ชนะในค่ำคืนวันนี้มีรางวัลพิเศษ ห้าหมื่น บาทนะครับจากอุปกรณ์มวยไฟเตอร์จากเต็นท์รถสวยจ่าเจตจากแม็ก เอ็ม ซี เจ็ดสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับเสริมความเป็นชายในตัวคุณจากบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดโดยเสียปาล์มบางแสนจากมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและบุคคลสำคัญครับท่านด็อกเตอร์พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับโอ้ย
โอ้ย อ้าวงัดศอกมาครับทักษิณเล็กตั้งไว้หมัดมาอ้าวในในถอยสกูตีอ่าทักษิณเล็กอ่าวงในพยายามจะเก็บกันอาวุธนะครับเพราะว่าตัวเองไม่ถนัดชกในครับนี่วงนอกอ้าวเตะเตะได้ไหมรุ่งกิจเดินซ้ายครับแม่มีหมัดจิ้มด้วยครับ
มาโอ้โห โอ้ดูแล้วน่ารักทั้งคู่เลยเอาขยมขยมโอ้ โห เทลูกนี้ลูกนี้และยกสี่ปลายยกด้วยนะโอ้โห
นี่ครับมาเกมมันพลิกไปพลิกมาเหมือนสามภาคแรกนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหนุ่มโบ๊ทเอามาให้เจอกันภาคสี่ครับมาบางทีนี่ครบห้ายกยังดูไม่ออกเลยครับใครได้เปรียบ กรรมการอลันแกะออกมา
โอ้โหคู่นี้นี่สนุกตื่นเต้นเร้าใจอ้าวเดินไปโดนแทงก่อนนายตีอ้าวนายนายตีได้ไหมไม่ยังยังไม่ต่อเนื่องมันใกล้เชือกใกล้มุมเลยครับกรรมการงัดมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหแกดับเครื่องชนอย่างเดียวนะครับมาวันนี้ทักษิณเล็กแกมาครับโอ้โหซ้ายอีกแล้วเอาตั้งกำแพงหน้าไว้เลยนะครับเอารุ่งกิจแม่ขยมขยมยังตีไม่ถนัดเอา มาทักษิณเล็กแกครับมาแกรัดปีกรัดแน่นเลยทีเดียววันนี้รุ่งกิจถอดตัวไม่ออกถอดตัวไม่ได้ปลายยกแล้วเอาชนหมดยกที่สี่นะครับ
สนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกยกสุดท้ายครับออกมาพยายามจะมัดลากมาตีครับรุ่งกิจป้องกันแชมป์ช่อง True for You นะครับในรุ่นไลท์เวทครับน้ำหนักตัวไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์กับทักษิณเล็กอ้าวเข็มขัดอยู่ที่เดิมหรือว่าเปลี่ยนเอวนะมิงโดนเทไปแล้ว
โอ้โหจังหวะแทนที่จะได้นะครับกลับมาไม่ได้ด้วยนะครับรุ่งกิจล้มไปอยู่ล่างด้วยเอา อ้าวมาวันนี้แกโอ้โหวางแผนมาดีเหลือเกินนะครับทางทักษิณเล็กนะครับอ้าวรุ่งกิจยังอ้าวลุยอีก ลุยเอาขวาไป อ้าว มาโอ้โหเนี่ยพอยิ่งโมโหเข้าทางเลยแกรัดไปเรื่อยเลยนะครับ โอ้วันนี้ทักษิณเล็ก แกสวมบทเลยทีเดียววันนี้แกมากับความความเร็วว่างั้นเถอะเอา
อ่าอ่าเดี๋ยวต้องดูครับแหมระดับยอดมวยเจอกันนี่แหมหลงเหลี่ยมกันนิดเดียวนี่อาจจะยุ่งได้ครับอืมกระชักกระชักครับ อ้าวมาเฮฮามาอีกแล้วครับเฮฮามาอีกแล้ว
อ่านี่แหละครับนี่แหละครับมวยมันวันศุกร์อ่ะอะไรก็เป็นไปได้ครับอะไรที่มันแน่มันอาจจะไม่แน่ตีได้ไหมอ้าวล็อกมาบิดมาบิดมาอ้าวใครล้มยังยังยังไม่มีคนล้มนะหมิง
เอามาโอ้โหอย่างนี้จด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 เลยนะครับผ่านไม่ผ่านแรงขึ้นมารุ่งกิจเอาทักษิณซ้ายไป เอานายตีได้ไหมเอาตีได้ล็อกไว้ล็อกไว้ตีแม่ไปเข้าเชือกนะครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้นัดใหญ่ครับนัดใหญ่ birthday เสี่ยเนาดูครับมาจอมมวยไฟแดงเจ้าของแชมป์จอมมวยจากระนองน้ำเงินจอมมวยจากปราจีนบุรีสายดูไบสายดูไบโอ้โห ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่อาจารย์อลันแยกออกมาก่อน
โอ้โหสามคนบนเวทีเชื่อว่าเหนื่อยสุดๆเลยครับอ้าวแบบนี้โอ้มั่นใจทั้งคู่แล้วครับทั้งรุ่งกิจและก็ทักษิณเล็กชูมือมั่นใจแล้วครับนะหมิง
นี่นะครับโอ้กรรมการให้คะแนนยากซะแล้วนะครับฝ่ายแดงนะครับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์น้ำเงินทักษิณเล็กนะครับโอ้ย เดียน muaythai นี่แหละป้องกันแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นี่นะโอ้โหแต่ละนัดแต่ละนัดนี่เสียเนานะครับ เสียโบ๊ทนี่แล้วก็แต่ละท่านแต่ละท่านนี่ร่วมกันสนับสนุนกันเต็มที่เลยแล้วก็ออกคู่มวยให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับมา แล้วก็เรียนแจ้งแฟนๆนะครับจบจากมวยมันวันศุกร์แล้วครับมาอดใจรอแป๊บเดียวครับฟุตบอลโลกครับมารอบแรกนะครับ ระหว่างทีมชาติเวลส์ครับกับทีมชาติอิหร่านโอ้โห คู่ที่น่าชมอีกหนึ่งคู่แล้วครับ ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ กีฬาสดบันเทิงดีถ่ายทอดให้รับชมกันครับเอาหมดยกสุดท้ายครับรอผลอึดใจเดียวครับ
นี่แหละครับรอสักครู่เดียวนะครับคู่นี้เป็นการชกป้องกันแชมป์ด้วยนะครับ ในรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับใน
กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ ให้แชมเปี้ยนมุมแดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าครับ กรรมการท่านที่สองครับกรรมการธงชัยทองเสวกให้แชมเปี้ยนมุมแดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าครับแล้วก็ท่านสุดท้ายครับกรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยงครับเห็นเหมือนกันครับให้แดงสี่สิบแปดแล้วก็น้ำเงินสี่สิบเก้าแชมเปี้ยนคนใหม่ครับ
ยินดีด้วยนะครับกับทักษิณเล็ก ดี เอ็น muaythai มาตีเสมอได้เป็นสองต่อสองพร้อมกับคว้าเข็มขัดแชมเปี้ยนเส้นสำคัญครับในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณสุเมธ